แดงต้องมี back order เยอะมาก กับยาริส 4 ประตูนะครับ ขณะนี้รถ 2 รุ่นนี้ป้ายแดงขายดี โตโยต้าใช้กลยุทธ์ไม่ปรับลดราคาแต่ให้ออปชั่นเพิ่ม ไม่ขึ้นราคาไม่ลงราคาแต่ให้ออปชั่นเพิ่มทำให้รถของเขาขายดี นะครับ โดยเฉพาะ 2 รุ่นนี้คือ Toyota Cross ทั้ง Altis ทั้ง Corolla Cross และ Yaris Cross ทะเบียนสวยคุณลูกค้าครับ ผู้ขายให้มาด้วย ตัวไฮบริด รถไฮบริดขณะนี้เป็นรถที่กำลังได้รับความนิยมเนื่องจาก 3 เหตุผล 1. ราคาน้ำมันแพง นะครับ 2. มอเตอร์ไฮบริดรับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทาง นะครับ 3. วิ่งได้ 20-25 กิโลเมตรต่อลิตร สำคัญที่สุดคือไฮบริด เดี๋ยวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเซลล์และจาก 16 เซลล์คือ 1 สล็อต หรือ 1 โมดูลสามารถเปลี่ยนได้แล้ว นับหนึ่งที่หน้าเรา
นับค่ะ450ค่ะนับ1 450เปลี่ยนค่ะ452ค่ะนับ1 452ค่ะนับ2 454ค่ะนับ1 454ค่ะนับ2 4 5 4นับ เปลี่ยนค่ะ456ค่ะนับ1 458ค่ะนับ1 458ค่ะนับ2 458เปลี่ยนค่ะ460ค่ะนับ1 462ค่ะนับ1 462ค่ะนับ2และ462 464นับ1 464นับ2 466นับ1 466นับ2 468นับ1 468นับ2 470นับ1 470นับ2 472นับ1 472นับ2 474นับ1 474นับ2 4 7 476นับ1 476นับ2 478นับ1 478นับ2 4 7 8 480นับ1 480นับ2 482นับ1 482นับ2 4 8 2 484นับ1 484นับ2 4 8 4 486นับ1 486นับ2 4 8 6 488นับ1 488นับ2และ4เปลี่ยนค่ะ490ค่ะนับ1 490ค่ะนับ2 4 9 0 4 9 2นับ1 4 9 2นับ2 4 9 4นับ1 4 9 4นับ2 4 9 4เปลี่ยนค่ะ496นับ1 496นับ498นับ1 498นับ2 45เปลี่ยนค่ะ500,000 บา นับหนึ่ง500,000 บาท นับสอง502นับหนึ่ง502ค่ะ นับสอง502นับ สามค่ะ จบที่ราคา 502,000 บาทนะคะคุณลูกค้า